สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยครับยินดีต้อนรับสู่ Art Channel นะครับไม่ได้ใส่ไมค์อีกแล้วนะวันนี้ก็เอารถของพี่แม็กมาล้างนะเดี๋ยวก็จะเอาไปส่งมอบให้พี่แม็กแล้วนะครับสำหรับรถตัว Ranger นะ Ranger Sport นะครับแต่งในส่วนของตัว รุ่น Sport นะครับปรับทรงเป็น Raptor นะครับ ล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวขออนุญาตกลับด้านกล้องให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับก่อนที่จะถึงไปส่งมอบให้กับพี่บอล ที่บ้านพี่บอลนะเราก็ มาทำความสะอาดก่อนเพราะว่าการเดินทางมามันก็จะมีในเรื่องของความสกปรกนะฮะเข้ามาเมื่อคืนนะครับมาเมื่อคืนก็อาจจะมีแมลงนะครับมีเรื่องของพวก อ่าเศษแมลงบินผ่านหน้ารถนะไฟหน้าอะไรต่างๆก็อาจจะมี แมลงก็เลยต้องมาทำความสะอาดให้กับพี่บอลก่อนนะครับไอพี่แม็ก <laughs> พี่บอล พี่แม็กครับไม่ใช่พี่บอลพี่บอลส่งไปแล้วนะอันนี้ของพี่แม็กนะครับเป็นอ่า Ranger Sport นะครับ Ranger Sport ตัวขับเคลื่อนสองล้อนะแล้วก็เมื่อกี้นี้ มีรถ ที เอฟ สี่ นะครับมาจากโชว์รูมเดียวกันเลยเนาะก็ ล้างทำความสะอาดเสร็จไปแล้วเนาะเป็น Ranger เอ็กซ์ แอล เอส นะครับตอนนี้พี่เขาไปส่งให้ลูกค้าแล้วนะลูกค้าอยู่ด้านหน้านะครับอันนี้เป็นรถลูกค้าเหมือนกันนะครับมาทำการทำความสะอาดเนาะ ก่อนที่จะนำไปส่งมอบภายในวันพรุ่งวันนี้วันนี้ช่วงเก้าโมงเช้านะครับนี่ก็รอร้านเปิดครับร้านก็เปิดเร็วมากนะครับร้านเปิดเร็วมากนะตอนนี้แปดโมงสิบหกเนี่ยล้างไป สามสี่ คันแล้วนะครับเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งนะครับก็ เป็นการเปิดร้านที่ค่อนข้างรวดเร็วนะครับสำหรับ ร้านล้างรถก็ดีครับบางร้านก็เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะบางร้านก็เปิดอ่าตามเวลากำหนดนะครับแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นแต่ที่นี่เปิดเร็วนะครับเจ็ดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งนะครับก็น่าใช้บริการแล้วก็รวดเร็วทันใจนะครับล้างรวดเร็วมากเลยนะครับแป๊บเดียวนะฮะ ทำงานโดยมืออาชีพเลยนะครับแล้วก็เราก็ทำงานเหมือนมืออาชีพเช่นเดียวกันไม่ใช่เหมือนดิเราก็ทำงานแบบมืออาชีพเช่นเดียวกันนะครับก็ ล้างก่อนส่งมอบนะครับให้กับพี่แม็กซ์นะครับ Ranger Sport นะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทกับโปรโมชั่นออกรถพร้อมแต่งเนาะ ได้ชุดหน้าแปลง Raptor แล้วก็ล้อแม็กยางนะครับเป็นตัว Lenso Style แล้วก็แม็กของ Oasis นะครับตอนนี้ก็ทำความสะอาดก่อนที่จะนำไปส่งมอบให้กับพี่แม็กที่บ้านนะครับนะส่งมอบถึงหน้าบ้านเลยทีเดียวนะ กับ Ranger Sport นะเดี๋ยวรีวิวเนี่ยอาจจะได้ทำคร่าวๆนะครับเพราะว่า อ่าวันนี้แดดไม่มี <laughs> เมื่อวานแดดออกไปส่งรถให้กับพี่ อ่าพี่ไอนะครับส่งรถให้กับพี่ไอแดดแรงมากนะครับ ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่มีแดดเนาะคิดว่าฝนจะตกนะครับเพราะว่าอ่า พยากรณ์อากาศบอกว่ายังเหลือฝนอยู่เล็กน้อยเราคิดว่าจะมีฝนที่ไหนได้ฝนไม่มีนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า วันนี้จะมีฝนไหมนะครับแต่ขออย่างเดียวคืออย่ามีแดดนะครับเพราะว่าเผื่อจะได้ทำรีวิวด้วยนะครับเนาะอยากทำรีวิวรถกับลูกค้าแบบ ที่ หน้าบ้านลูกค้านะครับแล้วเราก็มาส่งมอบกันถึงหน้าบ้านเช่นเดิมเพราะว่าอย่างลูกค้าบางท่านไม่สะดวกที่เข้าไปรับที่โชว์รูมนะครับเราก็ขับมาส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ นะ เพราะว่า ไม่ได้ไกลมากนะครับไม่ได้ไกลมากกรุงเทพ อ่าก็ค่อนกว้างขวางนะครับ พื้นที่ในพื้นที่ก็ไม่ได้ไกลมากนะครับ ก็สามารถที่จะ ขับรถนำมาส่งให้ได้นะครับในพื้นที่กทมและปริมณฑลนะครับไม่ได้ไกลเราก็สามารถที่จะดูแลให้กับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับสำหรับการส่งมอบถึงบ้านบริการให้กับถึงที่เลยนะครับ รถยนต์ฟอร์ดคันนี้เป็นเอ่อฟอร์ดเรนเจอร์รุ่นสปอร์ตนะครับ คือไม่อยากเดินเข้าไปนะจริงๆอยากจะขยับกล้องเดินเข้าไปแต่ว่าเสียงลมมันดังนะครับกลัวพี่ๆไม่ได้ยินเพราะว่าตอนนี้ก็เอาปากจ่อไมค์เลยนะครับเสียงลมมันค่อนข้างดังนะเพราะว่าพี่ๆเขาก็ทำงานเราก็ไม่อยากเข้าไปยุ่งเนาะก็อยากให้รถออกมาสวยนะครับแล้วก็เสร็จเร็วนะครับแล้วก็จะทำในเรื่องของ เป่าลมนะครับเป่าลมให้มันแห้งนะครับไปส่งให้กับพี่แม็กก็พี่แม็กก็จะได้แบบ มีแต่รอยยิ้มเนาะเวลาเราส่งมอบรถให้กับ พี่ๆ เอฟ ซี แล้วเนี่ยมีแต่รอยยิ้มแล้วก็ สบายใจนะครับเราก็สบายใจว่าเออลูกค้าชอบนะครับเนาะลูกค้าชอบว่าเห็นเราส่งมอบรถแล้วเนี่ยนะครับ แล้วลูกค้ายิ้มมีความสุขเห็นรถ คือชีวิตแบบ ชีวิตคนเราครับจะมีรถหนึ่งคันเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับบางท่านอาจจะมีหลายคันนั่นแหละแต่พอเขาซื้อใหม่ไปเรื่อยๆมันก็มีความสุขนะครับกับการรับรถใหม่นะครับเพราะมันเป็น สิ่งมงคลที่นำเข้าบ้านแล้วก็เรียกสิ่งใหม่ๆนะครับเพราะว่ารถยนต์เนี่ยราคาคันนี้ก็ยังเนี่ยล้านหนึ่ง นะครับเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับแต่งหล่อๆแล้วก็พร้อมที่เอาไปใช้งานในเรื่องของ ส่วนตัวนะครับตามสไตล์ที่ตัวเองชอบอย่างที่ชอบเป็นสไตล์ออฟโรดก็จัดทรงออฟโรดมานะครับแปลงหน้าเป็นแรปเตอร์นะครับสีดำ เนาะสีดำก็ถ้าเกิดว่าเป็นสไตล์ออฟโรดก็แนะนำแค่เคลือบแก้วก็พอนะครับแต่ถ้าเป็นรถอย่างเช่นเจ็ดที่นั่งเอเวอเรสต์หรือเป็น กระบะ สไตล์ on-road ทั่วไปก็จะแนะนำให้ wrap ฟิล์มใสให้ดูหล่อขึ้นนะครับแต่อย่างอันนี้ของพี่พี่แม็กเนี่ยนะครับเน้นออฟโรดนะครับเน้นลุยออฟโรดเพราะว่าบางครั้งเราบอกว่าที่ชอบไป travel ที่ชอบไปท่องเที่ยวนะครับเราก็แนะนำให้เป็นสไตล์ประมาณนี้เลยนะครับเป็นทรงสไตล์ออฟโรดที่ไม่ต้องยกสูงมากนะครับบางครั้งยกสูงมากๆมันไปเที่ยวห้างไปเที่ยวอะไรเนี่ยมันก็เข้ายากลำบากอีกนะครับอย่างนี้ก็สบายๆนะครับไปเที่ยวไหนก็ได้นะจะเที่ยวห้างจะเที่ยว ทั่วไปนะครับจะไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาก็สบายๆสำหรับ ตัว Ranger นะครับเพราะความสูงของเขา standard อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดจริงๆนะครับ ก็ทำให้ขับขี่ได้อย่างสบายใจเนาะแล้วก็ในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ก็สบายๆเนาะประหยัดน้ำมันนะครับ สิบสี่จุดสาม กิโลลิตรนะครับ ท่องเที่ยวได้อย่างมีความสุขนะครับกับการตกแต่งรถยนต์ฟอร์ดนะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจรถยนต์ฟอร์ดนะครับสามารถทักเข้ามาคุยกันได้เลยนะที่โชว์รูมพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่ง สี่ปีซ้อนกำลังก้าวเข้าสู่ปีที่ห้าแล้วนะครับสำหรับความเชื่อมั่นนะครับความมั่นใจกับลูกค้าที่ให้ความเชื่อมั่นกับเรานะครับกับรถยนต์ฟอร์ดนะครับรถยนต์ฟอร์ดที่ จะมีในส่วนของการตกแต่ง part body นะครับหรือตกแต่งชุด ตกแต่งที่ลูกค้าอยากจะ วาดฝันเอาไว้ว่ารถคันนี้ฉันต้องแต่งแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วก็ทำความฝันให้มันสำเร็จก็ complete นะครับก็แบบนี้เลยครับอย่างคันนี้พี่แม็กอยากให้เป็นเป็น Raptor นะครับเราก็จัดส่ง Raptor ให้พร้อมตัวชุด สไตล์ออฟโรดนะครับก็หล่อประมาณนี้เลยนะสำหรับพี่ท่านใดที่สนใจนะครับสามารถทักมาพูดคุยกันได้เลยอาร์ตพระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์ศูนย์เก้าแปด สี่ห้าหนึ่ง หกหกหกหนึ่งนะครับหรือทัก inbox เข้ามาพูดคุยกันก่อนก็ได้ถ้าไม่สะดวกพูดคุยนะครับ add ไลน์อาร์ตได้เลยนะครับที่ แอท อาร์ตฟอร์ด หกหกหกหนึ่งนะครับเป็น ไลน์ Official นะครับสามารถเข้าไปดูได้แล้วก็อาร์ตมีตัวตนที่แท้จริงนะครับสามารถเข้าไปดูหน้าเพจได้นะครับ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในการรับชมรถยนต์ฟอร์ดแต่งหล่อแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลง live ก่อนนะครับเพราะว่า พี่ๆเขาก็ทำงานเสียงมันค่อนข้างดังทั้งเสียงปั๊มลมทั้งเสียงลมทั้งเสียงเครื่องดูดฝุ่นนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับเดี๋ยวไปส่งมอบรถใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวส่งมอบรถเสร็จแล้วก็จะพาพี่ๆไปไลฟ์สดดูบรรยากาศเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปแนะนำวิธีการใช้ให้กับพี่แม็กซ์ด้วยขอบคุณท่านสวัสดีครับ